<coughs> สวัสดีชาว Backpack Destination ทุกคนครับ และนี่คือ Tape Side B เปิดจักรวาลซีรีส์ใหม่ของช่องเราครับ Tape Side B เราจะนำเสนอสถานที่ต่างๆ แบบ One Day Trip ไปแบบ 1 วันม้วนเดียวจบ ไม่มีเวิ้นเว้อสั้นๆ ได้ใจความ และนี่คือที่แรกของเราครับ น้ำตกห้วยตึงเฒ่าอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ
วันนี้เรา จะเข้าไปที่น้ำตกห้วยตึงเฒ่านะครับผม ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับผมก็ 20 บาท สำหรับใครที่ไม่มีเงินสดนะครับ ก็มาแลกเงินสดที่ สหกรณ์ห้วยตึงเฒ่าได้นะเขารับแลกเงินสด ก็100 บาท รับแลกเงินสด สแกน 100 บาท แล้วก็มีค่าธรรมเนียม 10 บาทนะครับ ก็ใครที่ไม่อยาก ที่จะ เสียค่าธรรมเนียมก็พกเงินสดมาด้วยนะ เราเข้ามา ในที่ห้วยตึงเฒ่าแล้วนะครับผมก็อยู่ในระหว่างการ เดินทางเพื่อจะไปน้ำตกห้วยตึงเฒ่าครับ
เมื่อเราผ่านจุดตรวจบัตรมาแล้วเนี่ยก็จะผ่านพวกอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่า คิงคองฟางยักษ์ แล้วก็พวกฟาร์มแกะห้วยตึงเฒ่าต่างๆ ขับรถกินลมชมวิวมาเรื่อยๆ ประมาณ 4-5 กิโลเมตรได้ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยภูเขาแล้วก็ต้นไม้เขียวขจีครับผม ขับไปชิลๆเย็นๆ แป๊บๆเนี่ยก็จะถึงจุดหมายของเรา จากนั้นจอดรถตามพื้นที่ที่กำหนด และเก็บสัมภาระของเราให้เรียบร้อย พร้อมที่จะเดินเข้าสู่เส้นทางธรรมชาติ น้ำตกห้วยตึงเฒ่าครับ Let's go!
ก็นี่เป็นเทป Side B นะครับผม เป็นเทปแรกของช่องของเรา ที่ตั้งว่าเทป Side B เนี่ยก็เพราะว่า อยากให้มันเป็น คลิปเล็กๆ คลิปแบบว่าสั้นๆ ไม่ยาวมาก อย่างเช่นวันนี้ก็มาที่ น้ำตกห้วยตึงเฒ่านะครับ ขึ้นมาประมาณ 200 เมตรก็เริ่มที่จะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับได้ยินเสียงน้ำตกก็เป็นน้ำตก ไหลมาจากตรงโน้น
สองข้างทางที่เขียวขจีกับเส้นทางธรรมชาติที่สดชื่นมากๆครับ จะบอกว่าเส้นทางที่นี่เนี่ยนักเดินป่ามือใหม่ หายห่วงแน่นอนครับ ความชันนั้นประมาณเลเวล 2-3 เท่านั้นเอง จะพูดว่ามาเดินชิวเขาหลังบ้านก็ไม่ติดนะครับ เส้นทางง่ายมาก
ไม่ต้องตกใจแล้วก็ไม่ต้องกลัวที่จะหลงนะเขามีป้ายแบบนี้บอกตลอดนะครับผมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตามเส้นทางไปนะครับผมไม่ต้องกลัวหลงนะครับก็ จะมีเส้นทางทางเท้าเนี่ยอยู่ตลอดนะครับโอ้ มีผีเสื้อด้วย
แอบแก้ข่าวให้นิดนึงครับผมจริงๆป้ายบอกทางเนี่ยเขาจะเป็นริบบิ้นมาผูกไว้สำหรับกิ่งไม้ต่างๆเท่านั้นเองครับ
ระหว่างข้างทาง ก็เป็นอีก หนึ่ง ลายที่เราสามารถดูได้นะก็คือ ลายน้ำตกนะผมน้ำตกตกมาทางไหนแล้วก็ เดินไปข้างๆตรงนั้นแหละครับผม อย่างเช่นเส้นทางตรงนี้นะ ก็เดินไปได้ เดินไปเลยนี่ ทางเท้าเดินนะครับผม ซ้ายมือเป็นน้ำตกนะฮะ เดินไปเรื่อยๆเดินไปจนกว่าจะเจอน้ำตก สำหรับใครที่ บอกว่า วันหยุดทั้งที ทำไมไม่นอนพักอยู่บ้าน จริง ทำไมไม่พักอยู่บ้านวะ ถ้าคนเรา ชอบในการท่องเที่ยวนะครับผม มันไม่มีหรอกครับ ที่จะ นอนอยู่บ้านโง่ๆเฉยๆได้ อย่างน้อยมันต้องได้ออกไปเที่ยวที่ไหนสักที่อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ลำบาก ที่สวยๆ ที่ที่ไม่มีอะไรเลย แต่แค่อยากจะไป ก็ไปได้ทั้งนั้น เหมือนจะ ได้ยินเสียงน้ำตกใหญ่แล้ว ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ข้างหน้า น้ำตก ห้วยตึงเฒ่า ว้าว ว้าว ลงยังไงดี ลงก่อนลงแป๊บ
และในที่สุดครับเราก็ถึงจุดหมายของเราน้ำตกห้วยตึงเฒ่าเดินทางเท้าประมาณ 1.2 กิโลเมตรก็จะถึงจุดหมายแบบช่ำๆแบบนี้เลยครับ
ว้า ดูดิ ฮึบ และนี่ข้างหลังของผมนะครับก็คือน้ำตกห้วยตึงเฒ่าครับ โอ้
สายน้ำด้านบนไหลผ่านผาหินไม่รู้กี่ร้อยปี จนกระทั่งมนุษย์นั้นได้ค้นพบมัน ด้วยวิถีชนที่ต้องดำรงชีวิตต่อด้วยสายธาร เวลาล่วงเลยผ่านไปจนกระทั่งเราเกิดมา และมีชีวิตได้มาพบประสบกัน ด้วยความตั้งใจ สายน้ำธารและธรรมชาติที่นี่จึงเผยความสวยงามให้เราได้ประจักษ์ดังเราปรารถนาครับ น้ำตกห้วยตึงเฒ่า อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ไม่ทำให้เราผิดหวัง สวยงามตามท้องเรื่องเลยครับผม
นะครับผมเทป Side B ของเราก็จะประมาณนี้แหละนะครับเที่ยวแบบสั้นๆนะครับผมไม่ไกลมากนักนะจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณไม่ถึง10กิโลอ่ะแล้วก็เดินเข้ามาอีกประมาณ1กิโลได้นะสำหรับน้ำตกห้วยตึงเฒ่าข้างหลังของผมนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่เชียงใหม่หรือว่ามาเที่ยวเชียงใหม่นะครับผมอยากเที่ยวธรรมชาติบรรยากาศแบบเดินไม่ไกลมากนักนะครับก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะน้ำตกห้วยตึงเฒ่านะครับผมขับรถถ้านับจาก แยกไม่ยากกันนับจากนิมมานนะครับผมนิมมานของเชียงใหม่ ขับมาตรงห้วยตึงเฒ่าเนี่ยประมาณไม่ถึง10กิโลนะผมว่านะประมาณไม่ถึง10กิโลแล้วก็ มีค่าเข้า20บาทนะแต่จำไม่ผิดว่ามันเขานับเป็นรถเป็นคันหรือว่านับเป็น ต่อ1คนนะครับผมแล้วก็ขับรถเข้ามา ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดินเท้าเข้ามาอีกประมาณ1กิโลอ่ะแบบสั้นนิดเดียวสั้นนิดเดียวแล้วก็ทางมันไม่ชันนะครับทางไม่ชันมากเดินเข้ามาเรื่อยๆนะผมก็จะถึงน้ำตกห้วยตึงเฒ่านะครับผมบรรยากาศสวยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็คิดว่า น้ำก็ไม่ขุ่นนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาเนี่ยฝนไม่ตกน้ำก็ไม่ขุ่นน้ำใสขาวเชียวนะครับก็ทริป Side B ของเราน่าจะประมาณนี้นะผมสำหรับเทปนี้นะครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าเทป Side B ของเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับผม ก็คอยติดตามช่อง Backpack Destination ของผมไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับแล้วพบกันครับ